Thank you for this, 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 thank you for like, thank you for like, thank you for like, thank you for like.
อ้าวสวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Gvy Is Gvy นะคะ วันนี้เราจะมา react ซีรีส์ ซีรีส์เขาเรียกอะไรนะ จี แอล ใช่ไหม
จี แอล
จี แอลนะคะ
เรื่องแรกของไทย
เอ้
ที่มีนักแสดงเป็นศิลปินหญิง
ย เออ
อ่า
วันนี้เราอยู่กับคุณชมหมีนะ แล้วเราจะมา react ทฤษฎีสีชมพูนะคะแล้วไปดู
เย้
<laughs> เย่ก่อน ต้องเย่ก่อน เออ เย่เย่เย่
เออต้องเย่ก่อนดิ
เย่ก่อน โอเค
โอเค
งั้นเราไปชมตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
อ้าว ไปเลยครับ
อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่
เพลงก็น่ารักด้วย ใครร้อง ใครร้อง คุณชมหมี
ฟรีนเบค
เอ้ย ร้องคู่กันเหรอ
ใช่ร้องด้วยกัน
เอ้ยเก่งนะ
ถ้าให้ข้อมูลอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วล่ะเขิน
แค่ เอ็ม วี เราก็เขินแล้ว แค่เปิดเรื่องเราก็เขินแล้ว เอ้ย เอาเริ่มจากตรงไหนก่อน
เด็ก
เริ่มจากฉากแรก เดี๋ยวนะ มันยังไม่มีอะไรที่รู้ลึกมาก อย่างที่บอกว่าคุณแพรมี spoil มานิดนึง ตรงที่ว่าเขาจะเป็นได้เป็นเหมือนพวกไอดอลเหมือนอะไรแต่ไม่ได้เป็นใช่ไหม ซึ่งซึ่งไม่รู้มันมีมีปมอะไร
ใช่
น่าจะเกี่ยวกับคุณย่าเนี่ยแหละ
อ่า
อ่า เท่าที่ดูมาตอนแรกความรู้สึกก็หม่อมบอสก็ดูเป็นคนที่เอาแต่ใจ
แล้ว
แล้วก็นั่นแหละมันก็ต้องมีปมอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปตอนเด็กๆไม่ใช่อย่างนี้ตอนเด็กๆเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นอ่าเป็นคนรักสัตว์รักเด็กอย่างที่เขาว่าใช่ไหมแต่โตมาแบบแค่คบกันในที่ทำงานก็ไล่ออกแหละเงี้ยไม่มีเหตุผลไม่ฟังเหตุผลเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เอาแต่ใจส่วนน้องน้องก็ดูเป็นคนแรงๆอยู่นะเอาจริงถ้าถ้าเป็นเราปกติเราจะแบบเป็นเด็กที่มาทำงานใหม่เราไม่พูดกับหัวหน้าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่เออ
ยิ่งหัวหน้าที่มันที่ดุขนาดนี้ด้วยอืม
น้องอาจจะเป็นแบบต่างประเทศไงแบบพูดตรง
เออแต่ก็อยู่ไทยนานแล้วดูแบบดูแล้วดูตั้งแต่เด็กนี่
ๆ
<laughs> นั่นแหละอาจจะเป็นนิสัยน้องพูดตรงๆอะไรเงี้ย
อ๋อเออเนาะน้องอยู่ไทยนานแล้วเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้ว่า อี พี ต่อไปจะพูดตรงๆแบบนี้ไหมก็ต้องไปดูในเรื่องของความรู้สึกจะพูดตรงๆแบบนี้ไหมอย่างเงี้ย
อืมใช่
ส่วนไอ้คู่มั่นหม่อมบอสถ้านับแค่ตอนนี้ก็ดูเป็นคนแบบขี้เล่นนะดู nice ดูแบบเออดูไม่มีอะไรอันนี้ยังดูไม่มีอะไรอยู่ไม่รู้ตอนต่อไปเป็นไงมันดูได้เรื่อยๆนะมันมันไม่ได้ขมวดคิ้วอะไรมากอะเหมือนเนื้อเรื่องมันก็
อืมอืม อืม
ดำเนินไปเรื่อยๆเหมือนฉากในหนังไทย
อา ช่วงเริ่มช่วงเริ่มมันยังไม่มีอะไร
<laughs> แบบเออ ช่วงช่วงเริ่มไม่มีอะไรอ่ะมันมันยังถ้าพูดตรงๆอ่ะมันยังไม่มีอะไรที่แบบว้าวมากตอนแรกอ่ะอันเนี้ยนะแต่ยกเว้นความน่ารักของน้องเออหยอดหน่อยหนึ่ง <laughs> แล้วก็ชอบ
อะไร น้องม่อนเหรอ
อ่าน้องว่อนน้องว่อนน่ารักดี
ดูทรงแล้วจะเป็นหม่ามี้นะเนี่ย
ยังยังยัง
<chuckles>
<laughs> ยัง
เรียกน้องทั้ง ทั้งตอนเลยอะ <chuckles>
ยังไม่ขนาดนั้นเวลาเราเห็นแบบผู้หญิงเด็กกว่าเราก็เรียกน้องอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค ๆ อะ ไป
แต่ทรงเรามัมหมีน่าจะมัมหมี
เออ ดูเป็น เป็นทรงหม่ามี้
อืมส่วนคุณหม่อมสาม
คุณหม่อมสามเหมือนเขาแบบเครียดจาก
สวย
จากย่ามา
ๆอืม
แล้วก็เลยมาลงที่บริษัท มาลงกับ
อื
พนักงานในบริษัท
ม
อะไรงี้
ไม่ดีเลยทำอย่างนี้ไม่ดีเลยอืมโตแล้วอ่ะโตแล้วอ่ะไม่ได้ทำอย่างนี้
<chuckles> <laughs> โอเค
ก็ดีมันมันไม่ได้แย่นะมันมันดีมันดีแต่ว่ามันก็มีบางได dialogue ที่มันเป็นบทพูดที่บางทีไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างไอช็อตเมื่อกี้ที่แค่เขาเอาสิใดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม จะ ใด ๆใช่ไหม? ออา
มาดูนิยายเกินไปนิดนึงเหมือน
แล้วแล้วเรื่องการแสดงอะ เรื่องการแสดงของ
การแสดงของน้องก็อย่างที่คุณชมหมีเกริ่นเกริ่นมาแล้วว่าน้องเป็นต่างชาติแล้วมันก็ทำเท่านี้ก็ทำได้ดีแล้วแต่แต่มันก็มีช่วงที่อย่างไปคุยในห้องประชุมอะไรเงี้ยนะที่มันจะออกแบบดิฉันอะไรเงี้ย
ในนี้ อืม อา เหมือนแบบ อืม <chuckles>
เออแบบแบบสำเนียงมันเป็นแบบนิดนึงแขกแบบว่าขัดขัดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่
น่าจะอยู่ที่การเว้นวรรคคำ
อ่าไม่ได้แย่แบบก็พูดฉะฉานดีแต่ด้วยความที่แบบดิฉันมันแบบทำให้แบบมันมันมันไม่เป็นธรรมชาติในในแบบว่าเออแต่แต่ก็คือน้องก็ทำได้ดีแล้วดีมากแล้วน่ารักน่ารัก
อืม อา เค เค
ส่วนคุณหม่อมสามก็อย่างที่คุณแพรบอกว่าสายตาเขาใช้ก็มีมีสายตาแบบที่อยู่กับย่าก็อีกแบบหนึ่งอยู่กับ
อืม
พนักงานก็อีกแบบหนึ่งอืม
ก็คือเหมือนแบบเขากลัวคุณย่าไง
อ่าใช่อยู่กับย่าค่ะมีความวิตกกังวลกลัวเหมือนเหมือนเป็นเด็กอ่ะเหมือนอยู่กับย่าก็ถึงโตสามสิบแล้วก็ดูเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยกลัวย่าแต่ก็ไม่ชอบเลยที่มาลงกับพนักงาน
อืม อืม
<laughs> ไม่ชอบไม่ชอบเลย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีอะไรที่ไม่ชอบอีกหลายอย่าง <chuckles>
ไม่ชอบเลยอ่ะเออ
นิสัยคุณสาม
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วก็อืมคือแล้วคือเอานิดนึงแล้วการที่แบบไอ้กำไลเกี่ยวแล้วจะไปตัดผมอะแสดงให้ถึงเห็นถึงการที่แบบไม่ให้เกียรติในสิทธิมนุษยชนของคนอื่น <laughs> อ่ะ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 จบตอนนี้แล้วก็ขอบคุณคุณชมหมีนะที่แนะนำให้มาดูซีรีส์ดีๆทฤษฎีสีชมพูตอนแรกก็เปิดตัวมาก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากก็คือเป็นดำเนินเรื่องไปแบบหนังไทย
<chuckles> โอเค <chuckles> เออ ค่ะ หนังไทย หนังไทย สามฉากวันนี้ <chuckles>
เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ฝากอย่าลืมนะ
<chuckles> เราชม
ฝากช่องจีวีกับชมหมีด้วย
Recap อา
โอเคครับแล้วเจอกัน